เรื่องแอนตี้ พวกเชื้อโรคเรื่องอักเสบนะมันก็จะอย่างนั้น
อืม
อย่างเงี้ยค่ะแต่ทาทั่วหน้าเนาะ
แล้วก็ใช้อุปกรณ์ในการดึง
เนี่ยค่ะแล้วก็ บีบวาง เนี่ยค่ะ
เออดีนะ แล้วทำให้หน้าตึงนะเข้าท่านะ
ค่ะคือเขาก็จะผลักเอาน้ำมันเอาไขมันน้ำ ส่วนเกินที่มันมากองอยู่ที่ตรงนี้ค่ะ ออกไปทางต่อมน้ำเหลือง
อืม
เนี่ยค่ะก็จะมาอยู่ตรงต่อมน้ำเหลืองเราคืออยู่ตรงนี้
อืมอืม
เราก็จะผลักเข้าไปแล้วเดี๋ยวเราก็จะ
นวดมันออกไป
นวดเขาออกไป แล้วก็วิธีการปั๊มเนี่ยก็มันเหมือนกับการออกกำลัง กล้ามเนื้อ
กล้ามเนื้อ
พอกล้ามเนื้อตรงนี้แข็งแรงปุ๊บ
มันก็ไม่ห้อย
มันก็จะไม่ห้อยคือน้ำเอยไขมันเอยมันก็จะมากองตรงนี้ไม่ได้
ตาม อืม อืมอื
อืม
ม
เนี่ยค่ะก็เนี่ยก็นวด
แล้วนี่ก็ไปสั่งทำเองเหรอ
อ๋ออันนี้สั่งนำเข้าค่ะสั่งมาจากเมืองนอกค่ะ
อืม
สั่งมาจากไต้หวัน
อืม
เนี่ยค่ะร่องน้ำหมาก ก็จะอย่างเงี้ยค่ะเนี่ย
เออ เออสนุกดีแฮะ
ใช่
นะ
อันเนี้ยที่ขายอยู่ก็แมนู
มีหน้าเราหน้าตึงเป๊ะเลยอ่ะ
ก็
อ่ะเท่าไหร่เนี่ยพี่ขายเท่าไหร่เนี่ย
โหเส้นหนึ่ง390
ต้นทุน100เดียวเอง
อ๋อต้นทุนเกือบ200ค่ะ ไม่เพราะว่ามีภาษีนำเข้าด้วยเพราะที่ฉันสั่งมาทีเยอะ
เดี๋ยวซื้อหน่อยพี่ไว้ซื้อไปแจกคน
ๆมันมีภาษีนำเข้าเนาะ
อันนั้นตานั่นตานั่นตา
แล้วก็มีค่าขนส่งอะไรเงี้ยอันนั้นปกติเนี่ย
เออนั่นตา
ถุงใต้ตาปกติที่ฉันไม่มีก็ไม่ค่อยได้ใช้นอกจากนานๆก็ใช้ที
เออดีไหมแต่พี่ไม่มีน้ำมันอยู่ต้องมีน้ำมันหน่อย
ก็เนี่ยค่ะ ใช่มันต้องมีน้ำมันนิดๆเดี๋ยวไปเลอะค่ะเดี๋ยวน้ำมันเลอะเขาแต่งหน้าอยู่
อันน้ำมันหน่อยเนี่ย
ไม่เอาไม่ว่าไม่ได้ทารองพื้น
อ่า อย่างหน้าดิฉันเนี่ยไม่ทาแป้งเป็นคนไม่ทาแป้ง
เหมือนกัน
ไม่เคยไม่แต่งหน้าไม่เพราะว่าไม่ใช่อะไรนะแต่งหน้าไม่เป็นตั้งแต่สมัยสาว
อ๋ออ๋อ รู้สึกว่าถ้าอันนี้ทาตาได้โอ้ยอันนี้มันคนละอันเหรอ
ตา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 
ๆได้ค่ะได้เหมือนกัน คือ ชีวิตของดิฉันเนี่ยคือหนึ่ง ตั้งแต่โตมาพ่อแม่คนจีนเราไม่ได้สนใจ
อันนี้ลองได้ใช่ไหม
ได้ค่ะไม่ได้สนใจเรื่องสวยเรื่องงามพอเรียนจบไม่เคยทำงานออฟฟิศก็เลยไม่มีความจำเป็น อันนี้ค่ะบีบก่อนบีบวางให้มันบีบตรงนี้บีบตรงนี้ให้มั่นใจแล้วก็ผลักค่ะตอน ตอนผลักแล้วก็ดึงออก
เออเอ
เ
อ๋อ
อ
ออ
เออ
อ่า
โอ้โห
อ่า บีบก่อนแล้ววางอย่างเงี้ยค่ะบีบวาง
อืม
แล้วก็ปัดไป
โอ้โหพี่ออสหน้าตึงแต่มากขึ้นกว่าเดิมแล้วเนี่ย พี่ต้องใช้อันนี้ด้วยสิ
ไม่อันนั้นถุงใต้ตา
เดี๋ยวซื้อหน่อยเดี๋ยวซื้อหน่อยเดี๋ยวซื้อหน่อย
ค่ะค่ะ
เดี๋ยวจะไปทำในรายการบ้าง
เออเด็กเนี่ยเหมือนของเล่นน่ะ
อ่าทีนี้ว่าถ้าใหม่ๆเนี่ยตรงเนี้ยนานได้แต่ตรงเนี้ยถ้าเป็นมือใหม่เนี่ยให้ทำ เส้นหนึ่งเนี่ยประมาณสัก5 ครั้งก็พอแต่ว่าถ้าหน้าคุณพี่เนี่ยมันตึงเนี่ยมันทำได้ถึง10แต่คนที่หน้าหย่อนๆเนี่ยทำครั้งแรกๆให้ทำแค่5อย่างเงี้ยนับไป1 2 3 4 5เพราะเวลาเราจุ๊บเข้าไปเนื้อเข้าไปนี้เนี่ยเยอะเนี่ยมันไม่เจ็บแล้วค่ะแต่มันจะห่อเลือดถ้าเราทำหนักเกินไปจนกว่าจะรู้สึกว่าหน้าแน่นๆ
เพราะอะไรคะ มันจะเจ็บ อ๋อ
เออดีจังเลย
ตึงๆ
ดีไหม
เนี่ยถ้าเนี่ยไม่แดงเลยแสดงว่าผิวตึงมาก
ผิวดี
อ่ะเพราะเข้าไปในถ้วยน้อยแต่ว่าเขาจะปั๊มเอาเลือดเอาออกซิเจน
ใช่
มาช่วยทำให้ผิว
เออดีจังเลยชอบจังเลย
นะ
ใช่ไหมเนี่ยดิฉันขายมา 3-4 ปีสั่งทิ้ง300-500ชิ้นอย่างเงี้ยก็สั่งมาขายก็แก๊กไป
<laughs> มีของเล่น
แต่ว่าลูกค้าเป็นเวลาไปทำทัวร์ก็จะ
โอ้ดีจังเลย แล้วตา
ลางาน7 วัน
แล้วก็บีบทำไงนะบีบเหมือน
ได้เหรอ
ค่ะก็บีบเหมือนกันค่ะแต่นี้เราจะรู้สึกได้ว่ามัน
เดิม